ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปุ๊นะคะ ในช่องสมหมายแฮปปี้นะคะ ทุกคนคะคือแม่ปุ๊ต้องมีธุระไปต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้อยู่สวน 7 วันพอดีเลยค่ะทุกคนนะแม่ปุ๊พามาอัปเดตสวนแม่ปุ๊นะคะ ลูกๆแม่ปุ๊ดูสิคะ โอ้ยแห้งเหี่ยวนะคะทุกคนต้องพึ่ง ฝนนะคะ อันนี้ที่แม่ปูตัดใบไปนะคะทุกคนต้องพึ่งฟ้าฝนนะคะ ก็ นี่ก็เหลืองเลย คือตัวนี้ต้นนี้แม่ปูเพิ่งเปลี่ยนดินไปนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไร ก๊อตหรือเปล่าไม่รู้ ทุกคนอยู่แบบ โอ้ยน่าสงสารค่ะทุกคน ก็ยังมีผู้เฝ้าสวนเหมือนเดิมนะคะทุกคนดู มีไม้เนี่ย มาเฝ้าสวนแม่ปูนะคะ มาช่วย ตัดกิ่งให้ ตามสบายเลยนะคะนี่นะคะ
ทุกคน
แม่ปูก็ คงต้องถอนหญ้าเขาออกแล้วก็ รดน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่ปู ตอนเย็นแม่ปูว่าจะเอาปุ๋ยมาให้เขา สักหนึ่ง ต้นนี้แม่ปูก็ ดึงอุ้ย ทุกคน เขาแบบเขาโตอ่ะเขาขยายเขาน่าจะโดนฝนเนาะแล้วขยายบีบ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมา เอาเชือกออกแล้วดึงใหม่นะคะคลายเชือกเขาออก แล้ว ตัวนี้ ผู้ว่าฟอร์มใช้ได้นะเขาเริ่มมีกิ่งแบบ แตก แม่ปูจะลองตัดทดกิ่งด้วยนะคะทุกคน ตัดทดกิ่งเขา ต้นนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม กิ่งที่แม่ปูตัดทดไปรอบที่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร ทั้งที่ตอนนั้นแม่ปูไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะทุกคน อุ้ยต้นนี้ น่ารัก ต้นนี้สวย ฝึกเลี้ยงไปนะคะทุกคนท่านไหนที่มือใหม่เหมือนแม่ปูเนาะ หัดฝึกไปเรื่อยๆมีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าขายไหม แม่ปูยังไม่ขายไม้นะคะเพราะว่า ไม้แม่ปูเพิ่งฝึกปลูก ก็อาจจะเป็นปีเนาะกว่าจะขายได้ หรือทำไปสักพักหนึ่งแม่ปูอาจจะแจกก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เพชรบ้านนาทรงแท่ง จากวันนั้นที่ หนอนมากัดกินหมดนะคะเริ่มแทงยอดแล้วนะคะทุกคน ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ดอกสีนะคะไม้สี อุ้ย ตัวนี้เป็นไม้ด่าง กำลังออกดอกนะคะออกที่บ้านที่ตอนแม่ปูไว้ที่บ้านนี่เขาก็ ออกมาก็ร่วงปูคิดว่าน่าจะแบบเขาได้น้ำ ได้แดดไม่เต็มที่เนาะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นสีแดง ทุกคนหนอนหนอนหนอน หนอนบุก เดี๋ยววันนี้แม่ปูคงเอาหนอนออกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ชมพู แม่ปูทำคลิปเกี่ยวกับการตัดกิ่งการ อะไรนะคะ การเสียบยอดนะคะ แม่ปูกำลัง ทำอยู่ก็ ทำง่ายมากเลยแม่ปูเคยคิดว่าการเสียบยอดการนั่งแท่นแบบยากมากเอาเข้าจริงง่ายนิดเดียวค่ะทุกคน แม่ปูรู้วิธีแล้วเดี๋ยวแม่ปูทำคลิปให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไป อันนี้ ไม้ที่แม่ปูตัดกิ่งนะคะเขาก็ แทงยอดใหม่เยอะเลยอ่ะ ฟอร์มคงจะแบบ ฟอร์มสวยแน่ๆตัวนี้ค่ะ กิ่งออกเต็มเลย ตัวนี้ดอกเขาจะเป็นสี ม่วงนะคะทุกคน ลูกๆเพิ่งเปลี่ยน อันนี้แม่ปูก็เพิ่งแยกเขานะคะ แล้วแม่ปูก็ทิ้งเขาไปเลย ไปต่างจังหวัดเลยนะคะ โชคดีเขายังรอดอยู่นะ เดี๋ยวแม่ปูค่อย เฮ้ยมันเป็นขาวๆ เป็นเพราะอะไรอ่ะ หรือเค็ม นี่นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มยักษ์ค่ะ ยักษ์ญี่ปุ่นนะคะ ที่แม่ปูเพิ่งสั่งมาจากในเพจนะคะ ทุกคนรอบที่แล้วแม่ปูทำเนาะ เขาก็โอเคแทงยอดใหม่แล้วนะคะ นี่ ราชินีพันดอก ไม่มีหนอน ราชินีพันดอกค่ะ ตอนนี้แม่ปูก็ตัดทดกิ่งเขาก็ออกเยอะออกแบบแทงกิ่งเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นถังทอง อ๋อไม่ใช่ กรุงเก่า ขอโทษเพียทุกคน กรุงเก่ากำลังแทงดอกนะคะทุกคน หวังว่าเขาจะติดดอกนะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวถ้าออกดอกเมื่อไหร่แม่ปูจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้คือเป็นตอนที่พี่หนอนน้อยเข้ามาจัดการนะคะ ปรากฏว่า เขาออกดอก คือทำให้เขาเหมือนพอมีอะไรมาตัดใบเขา เขาก็เร่งดอกออกนะคะ เอ๊ะแม่ปูว่าแม่ปูเดี๋ยวแม่ปูตัดใบกลุ่มนี้ออกทั้งหมดเลยดีกว่า รอดูว่าเขาจะออกดอกไหมเนาะ โอเค เอาตามนี้ดีกว่า เพราะว่าการตัดใบแล้วแบบงดน้ำอะค่ะ ก็ช่วยทำให้เขาแบบ ออกดอกเยอะ เป็นการเร่งการออกดอกนะคะ เป็นเหมือนกับว่า ต้นไม้เขากลัวตายอะค่ะ เขารู้สึกว่า โอ๊ย ฉันจะตายแล้ว เขาก็เลยรีบ มีดอกเพื่อให้การ อะไรคะ เขาเรียกอะไร เพื่อให้เขาแบบดำรงอยู่มีสืบพันธุ์อะไรประมาณนี้ ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูจะทำแบบนั้นแหละ เดี๋ยวพาไปดูไม้ใหญ่นะคะ ไม้ใหญ่ นี่ก็ยังไม่แก่สักที ไม้ใหญ่ อันนี้เป็นต้นนี้เหมือนกันนะคะอะไรนะคะกรุงเก่าเสียบยอดนะคะ ก็สวยไปอีกแบบเจอฝน นี่ นี่กลุ่มยักษ์นะคะ อันนี้เป็น เพชรบ้านนานะคะทุกคนมีฝักแตก เดี๋ยวตอนเย็นแม่ปุ๊กค่อยมาเก็บ เขายังแก่ไม่จัดนะคะทุกคน เพชรบ้านนา อันนี้เดี๋ยวแม่ปุ๊กเก็บ ยักษ์ อันนี้ฝักยักษ์นะคะทุกคน โอ้ย เจ็บนิ้ว นี่ที่ตอนแม่ปูมาเก็บตอนแรกนะคะก็นี่กลุ่มยักษ์หมดเลยนะคะ โอเคคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ